ออกมาเยอะแยะเลยนะคะ เสียงที่มีเสน่ห์ละมุนอบอุ่นเอาใจแฟนเพลงเลยก็ว่าได้ค่ะ รับรางวัลแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้คุณนุนิวได้กล่าวถึงความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับนุนิวชวรินทร์ครับ ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทาง ฮาว Award มากๆเลยนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้แล้วก็คอยประชาสัมพันธ์ผมในสื่อต่างๆมาเสมอๆเลยครับและที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านและแฟนๆทุกคนเลยที่ช่วยโหวตให้ผมจนได้รับรางวัลนี้นะครับรางวัล How Hottest Male Singer Award นะครับก็ตัวผมเองก็จะพัฒนาตัวเองให้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพในวงการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับนุนิวอีกครั้งหนึ่งนะคะได้ยินได้ยินว่าอะไรนะเก่งมากนะคะ